สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ ลุงเดี่ยวพาไปเที่ยวงานวัดนะครับผมวันนี้วันเป็นวันที่สองนะครับผม โดดดูวัดไม่ไกลเท่าไหร่เลยโอ้วันนี้วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง จะมาวันที่สองอะไร
เออ นี่กำลังออกจากปากซอยครับผมไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มถึงบริเวณงานแล้วนะทุกคน นี่ดูเขาติดไฟอย่างสวยงามเลยนะ ดู ดูไป
ทำไม่ได้
เห็นไหม สวยอยู่นะครับผม
อุ้ยสวย รูปการ์ตูนสวยมากเลย
เออตอนนี้ก็ติดไฟก็ประมาณสามกิโลสองกิโลได้มั้งครับ
สวยไหม
ไปไกลอยู่นะพูดเลย
ปิดชัด
เออครับผม
มองไม่ชัด
ไปถึงแล้วนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเด้อไม่ค่อยชัดค่อยสวย เดี๋ยว
กล้องมันไม่ค่อยชัด
นี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะเพื่อนๆทุกเพื่อนน้องๆทุกคน ก็สวยงามมองด้วยตาเปล่าสวยงามมากเลยนะครับผม นี่วัดเรานี่ครับประตูเข้าวัดก็ตรงนี้เด้อ ไปไปกลับรถก่อนครับผม
ไหนคนเยอะไหม
มาถึงที่จอดรถแล้วทุกคนไป เดี๋ยวพาเดินไป นี่ ก็เดินไปอีกประมาณ หนึ่ง สามร้อยเมตรนะครับผมประตูวัดก็จะอยู่ที่สองร้อยเมตร ทางเดินไป ไปพาเที่ยววันนี้พาเที่ยวงานวัดกัน งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดใหม่ เขาเรียกว่าวัดใหม่คลองเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็เดินมาถึงประตูวัดแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดก็ไม่รู้นะ นี่ครับผม ตัวเล็ก นี่ นี่ทุกคน อลังการงานช้างเลย
นี่ไงตรงจอดรถ
เออเนอะไม่ให้เราให้เราไปจอดนู่นเลย ไปทุกคน ไปทุกคน
รับเรียนหลวงพ่อ
เดินมาถึงแล้วไม่รู้ว่ามีวงดนตรีหรือเปล่านะเพราะว่า
ก็ไม่มีที่ไหนแจกนะโยมนะหลวงพ่ออุตมะนั้นก็เป็นสายมอญนะโยมนะสายมอญ
เออไม่ได้ยินไม่ได้ ไอเขาบริการเรื่องข่าวสารอะไรนะเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่า
นั่นเคารพนับถือกันมาตั้งแต่เมื่อนะ
มีงานวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สี่
ที่แล้วนั้นโด่งดังนะเป็นพลุเลยนะโด่งดัง
ก็เลยลองลองเลาะมาดูนะฮะผม
ถ้ามาในยุคนี้ก็เป็นหลวงพ่อศิลา
อาจจะถูกพี่น้องบ้างนะ
พ่อศิลา
ผมไม่ได้เซ็นเซอร์ไว้นะครับผมเพราะเซ็นเซอร์ไม่เป็น
เราก็มาบูชากันไปนะไปเรียกไว้กับสร้อยห้อยไว้กับคอ
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเออ
นะป้องกันสามี
เนอะ ครับ
ได้ป้องกันภรรยา
ได้ของเล่นแล้ว
มาต่อเลยนะโยมนะมายก
ไปหรือต่อ
ยกข้อความไป
เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณวัดนะฮะที่ผมเขาจัดงานกันนะตรงนี้น่าจะเป็นตรงพระเทศ
ใส่มาคนละข้างหรือเปล่า ใส่คู่เก่ามาเอาคู่ใหม่ใส่
นี่ครับบริเวณตรงนี้น่าจะมีโรงทานด้วยเนี่ยเนาะ
เปลี่ยนกันไป
ฮะ ดู
ข้างบนเลยจะโยมนะลูกแรกนะไปด้านบนโบสถ์
น่าจะไม่มีนะคงมหรสพเขาน่าจะไม่มีนะครับ
นะ ไปบนโบสถ์ใจกลางของโบสถ์นะปิดทองเสร็จแล้วโยมก็ก่อนจะลงมาปิดลูกที่สองทางของเรานะโยม ร่วมด้วยช่วยกันถูกแบงก็ต้องแบงแดงเข้าไว้นะแบงแดงเข้าไว้ ปิดแล้วนะก็ขอให้เดินทางกลับบ้านนะโชคดีมีชัยกันทั้งไปทั้งกลับทั้งนะทั้งกลับทั้งไปนะพวกนี้ก็จะได้ถูกลอตเตอรี่นะสามตัว นะสามตัวสองตัวได้ทั้งหมดวันพรุ่งนี้หวยออกนะโยมนะ
ฮะ
เลื่อนมาเคยออกวันที่สามสิบมกราคมสามสิบธันวาเลยก็มาออกวันที่สอง
บ้านใหญ่ดิ
นะวันที่สองคืนนี้ไปหลับไปฝันให้ดีนะโยมนะ
อ้าว อ้าวอ้าว
ไปฝันกันนะให้ดีอย่าให้เลขเคลื่อน
โอ้แม่น
นะก็ไปเสี่ยงดวงเอาที่ชอบเอาเลขที่ถูกนะซื้อเลขที่ถูกก็แล้วกันรับรองถูกแน่นอน
ถึงเสียง
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระด้านนู้นเลยจะโยมนะดอกไม้ธูปเทียนนะโบเงินโบทองไหว้ด้านนอก นะไหว้ด้านนอกเลย หรือจะเลี้ยวไปแรงกว่า โฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินก็ตารางวาละสิบบาท ตารางวาละสิบบาท แผ่นสุดท้ายจากนี้ แผ่นสุดท้ายที่แผ่นมาเป็นเรื่องว่าตัวก็มาเลยเมื่อวานที่แผ่นทองก็มาเลย ก็ราคาโบ วันนี้ก็จะเป็นพ่อปลาอยู่ในเป็นพ่อปลาก็เลยเอาพ่อปลาให้โยมบูชา
เอาตังมาจะบูชาธูปเทียนไหว้
บูชาเป็นเจ้าภาพหล่อพระ มาเข้าไป